กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะวันนี้พบกับรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะพี่ๆนะวันนี้พบกับรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะ เบอร์โทรติดต่อค่ะพี่ๆศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆนะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะ หรือพี่ๆสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ค่ะด้วยเบอร์โทรติดต่อเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ๆนะเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะวันนี้รุ่งเรืองพระเครื่องค่ะพี่ๆนะมีพระมาแบ่งปันพี่ๆยี่สิบห้ารูปยี่สิบห้าองค์ด้วยกันค่ะพี่ๆเนาะ ยี่สิบห้ารูปยี่สิบห้าองค์ด้วยกันค่ะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนค่ะพี่ๆเนาะ ดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนนะคะชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะ วันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะพี่ๆนะสุขกายสบายใจนะคะพี่ๆเนาะ ชอบยังไงสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆสามารถแคปรูปภาพนะคะพี่ๆนะ ส่งมาให้น้องดูขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ๆนะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆ รีบร้อนนะคะสามารถโทรมาได้เลยค่ะพี่ๆนะโทรมาได้เลยนะคะรุ่งเรืองพระเครื่องจะ รีบส่งรูปให้พี่ๆดูรับชมกันเลยนะคะพี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องค่ะพี่ๆมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ๆนะเป็นพระบ้านพระเหมานะคะพี่ๆเนาะพระบ้านพระเหมานะคะชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ก่อนเลยค่ะพี่ๆเนาะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์แรกเลยนะคะพี่ๆนะน้องปล่อยอยู่ที่ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ราคาเราคุยง่ายเป็นกันเองอยู่แล้วค่ะพี่ๆนะคุยง่ายเป็นกันเองอยู่แล้วค่ะ ต่อได้ค่ะพี่ๆนะแพงเกินไปถูกเกินไปยังไงบอกได้ค่ะพี่ๆเนาะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อมุมค่ะพี่ๆนะเริ่มองค์แรกเป็นหลวงพ่อมุมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ทุนนิธิค่ะพี่ๆนะทุนนิธิประสาทค่ะ ทุนนิธิประสาทขันธคุณค่ะพี่ๆวัดปราสาทเยอเหนือค่ะพี่ๆอายุ แปดสิบเก้าปีค่ะพี่ๆนะองค์นี้เขียนอายุแปดสิบเก้าปีค่ะมีเขียนบอกเรียบร้อยค่ะพี่ๆนะจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่ๆสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆองค์นี้พศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ เป็นหลวงพ่อมุมค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะพี่ๆนะองค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะน้องปล่อยให้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะน้องปล่อยให้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ พาช่องน้องนะคะพี่ๆนะยังไม่มีรับประกันนะคะแต่ที่มีรับประกันเลยก็คือราคาที่คุยง่ายเป็นกันเองค่ะพี่ๆนะ ราคาคุยง่ายเป็นกันเองค่ะพี่ๆเนาะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระครูยานวิราชค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูยานวิราชค่ะหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆนะ พระครูยานวิราชหลวงพ่อแดงค่ะองค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะพี่ๆนะ เลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะ สวยคมเก่าคมเลยค่ะพี่ๆนะเส้นสายลายยันค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อผางค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อผางค่ะ หลวงพ่อผางค่ะ วัดอุดมคงคาคีรีเขตค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้พศสองห้าหนึ่งสองค่ะพี่ๆนะสองห้าหนึ่งสองค่ะด้านหลังเขียนยี่สิบสามค่ะพี่ๆนะ พฤศจิกายนค่ะพี่ๆหนึ่งสองค่ะพี่ๆนะสองห้าหนึ่งสองค่ะ เป็นหลวงพ่อผางค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อผางค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆเนาะ พระช่องน้องนะคะพี่ๆนะต่างที่ต่างที่มาหลากหลาย หลากหลายที่นะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อคูณค่ะ วัดบ้านไร่ค่ะพี่ๆนะวัดบ้านไร่ค่ะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ รุ่นสร้างบารมีค่ะพี่ๆนะรุ่นสร้างบารมีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆองค์นี้สองห้าหนึ่งเก้าค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคูณค่ะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่หมุนค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะพี่ๆนะวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่ๆ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษค่ะด้านหน้าค่ะ คมชัดอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่หมุนค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่หมุนค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ รบกวนพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะคะพี่ๆนะไม่มั่นใจมั่นใจยังไงทักหาน้องโทรหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีที่จะรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆเนาะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ พระราชธรรมภาพรวัดดอนยายหอมค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ๆสองห้าศูนย์หกค่ะพี่ๆนะองค์นี้พศสองห้าศูนย์หกค่ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาเลี่ยมกรอบให้ด้วยค่ะพี่ๆนะองค์นี้เลี่ยมกรอบให้ด้วยค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็น พระเนื้อดินค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นเนื้อดินค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องไว้ก่อนได้ค่ะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะ พร้อมรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆสมเด็จองค์ต่อไปค่ะด้านข้างค่ะน้องปอยอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะราคาองค์ละเจ็ดร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆสมเด็จองค์ต่อไปค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆสมเด็จองค์ต่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องรุ่งเรืองพระเครื่องได้เลยค่ะพี่ๆนะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปค่ะ สมเด็จค่ะพี่ๆนะ วันนี้มีสมเด็จมาให้พี่ๆเลือกดูเลือกชมหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องก่อนได้ค่ะพี่ๆ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆพระสมเด็จองค์ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆสมเด็จองค์ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์สุดท้ายค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จองค์สุดท้ายของวันนี้ค่ะพี่ด้านข้างค่ะ ต่อไปจะเป็นพระเหรียญค่ะพี่ๆนะต่อไปจะเป็นพระเหรียญค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่ๆนะเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระครูลุ่งค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูลุ่งค่ะ พระไพโรจน์วุตาจารย์ค่ะพี่ๆนะ พระไพโรจน์วุฒาจารย์ค่ะ พระครูรุ่งค่ะพี่ๆวัดท่ากระบือค่ะพี่ๆนะ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้าสามสามค่ะพี่ๆนะ พศสองห้าสามสามค่ะ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือค่ะพี่ๆนะ พระครูไพโรจน์ค่ะ วุฒาจารย์ค่ะพี่ๆนะ พระครูไพโรจน์วุฒาจารย์ค่ะ วงเล็บรุ่งค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระพรหมปัญโยค่ะพี่ๆนะ เป็นพระพรหมปัญโยค่ะ วัดสแกค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นพระพรหมปัญโยค่ะพี่ๆวัดสแกค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ วงเล็บบ้านแคค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังค่ะ สองห้าหนึ่งห้าค่ะพี่ๆนะ องค์นี้สองห้าหนึ่งห้าค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องก่อนได้ค่ะพี่ๆเนาะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้ เขียนครบรอบแปดสิบปีค่ะพี่ๆนะ เขียนครบรอบแปดสิบปีค่ะ สองห้าหนึ่งหกค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อดำค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อดำค่ะ พระมุจลินโมลีค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดมุจลินทวาปีวิหารค่ะพี่ๆนะ ปัตตานีค่ะพี่ๆองค์นี้จังหวัดปัตตานีค่ะ หลวงพ่อดำค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อดำค่ะ ครบรอบแปดสิบปีค่ะพี่ๆสองห้าหนึ่งหกค่ะพี่ๆนะ พศสองห้าหนึ่งหกค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่ศรีค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ศรีค่ะ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ศรีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีค่ะ วัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะพี่ๆนะวัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะ สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆนะพศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะหลวงปู่ศรีค่ะอายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นเปิดโลกหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆนะเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดค่ะเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังเขียนพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดอยุธยาค่ะพี่ๆเป็นเปิดโลกหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะเป็นเปิดโลกหลวงพ่อทวดค่ะ สองห้าสามสองค่ะพี่ๆต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ พ่อท่านหนุยค่ะพี่ๆนะพ่อท่านหนุยค่ะ สองสี่เจ็ดเก้าค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพ่อท่านหนุยค่ะสองสี่เจ็ดเก้าค่ะ ที่ระลึกในการทำบุญค่ะพี่ๆนะที่ระลึกในการทำบุญค่ะ ด้านหลังเส้นสายลายยันสวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆนะ เส้นสายลายยันสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ พ่อท่านหนุยค่ะพี่ๆนะสองสี่เจ็ดเก้าค่ะพี่ๆพ่อท่านหนุยสองสี่เจ็ดเก้าค่ะ น้องยังไม่ค่อยเห็นเหรียญอย่างนี้ค่ะพี่ๆนะชอบยังไงติดต่อมาได้ค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะ ด้านหลังค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆนะน้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆค่ะ ยี่สิบห้ารูปยี่สิบห้าองค์ด้วยกันค่ะพี่ๆนะยี่สิบห้ารูปยี่สิบห้าองค์ด้วยกันค่ะ หลายที่หลายที่มาต่างคณาอาจารย์นะคะพี่ๆนะ ต่างที่ต่างที่มานะคะพี่ๆชอบยังไงสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ก่อนเลยค่ะพี่ๆนะ รีบติดต่อมาได้ค่ะพี่ๆนะ องค์ไหนมั่นใจไม่มั่นใจยังไงติดต่อมาก่อนได้ค่ะพี่ๆฝากกดไลค์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปด้วยค่ะพี่ๆนะพี่ๆท่านไหนติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรเลยค่ะพี่ๆ ติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะคะน้องจะลงคลิป ช่วง สิบเอ็ดโมงค่ะพี่ๆนะช่วง สิบเอ็ดโมงค่ะเจอกันได้ทุกวันค่ะพี่ๆนะ ช่องรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะพี่ๆนะช่องรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดไปประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้รุ่งเรืองพระเครื่องนะคะพี่ๆขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆนะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ กราบสวัสดีค่ะต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่ดูจนจบนะคะพี่ๆนะกราบขอบพระคุณค่ะ